สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำกิน 3 อย่างนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดสูงมาก และก็คน 90%ไม่รู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงมากๆอยู่เนี่ยนะครับบางครั้งไม่รู้ครับว่าอาหารบางอย่าง ถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆ ติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับเวลาไปตรวจเลือดกับคุณหมอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปัจจุบัน หรือว่าน้ำตาลสะสมเนี่ยควบคุมไม่ได้เลยครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาหารอะไรบ้าง ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้นะครับแล้วก็ไปรับประทานเข้าไปปุ๊บทำให้น้ำตาลในเลือดสูงมากๆเลยทีเดียวครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอาหารอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 นมเปรี้ยวนะครับข้อนี้เนี่ยหลายคนพลาดนะครับหลายคนชื่นชอบในการที่จะดื่มนมเปรี้ยวเพราะว่ารสชาติอร่อยนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนอกจากเสริมแคลเซียมให้แก่ร่างกายแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการเพิ่มโปรไบโอติกให้แก่ลำไส้ของเราครับช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแต่หลายคนไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วนมเปรี้ยวมีปริมาณน้ำตาลที่สูงเหมือนกันครับบางคนกินเช้ากลางวันเย็นแบบนี้นะครับคนที่เป็นโรคเบาหวานน้ำตาลในเลือดก็พุ่งกระฉูดคุมไม่ได้เลยนะครับซึ่งคนไข้หมอหมีหลายคนเนี่ยพอถามไปแล้วเนี่ยนะครับก็รู้เลยว่าเฮ้ยกินนมเปรี้ยวมาทำให้น้ำตาลคุมไม่ได้ดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าอยากรับประทานนมเปรี้ยวเนี่ยนะครับควรที่จะเลือกน้ำตาลสูตรน้ำตาลน้อยๆนะครับมีครับลองไปดูที่ร้านสะดวกซื้อนะครับสูตรที่น้ำตาลน้อยๆแบบนี้ก็จะดีกว่านะครับรับประทานไปได้ประโยชน์แล้วก็น้ำตาลไม่สูงครับข้อที่ 2 น้ำผึ้งนะครับข้อนี้หลายคนก็ไม่รู้นะครับยิ่งคนเป็นโรคเบาหวานหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยชอบรับประทานน้ำผึ้งกันเพราะว่าคิดว่าน้ำตาลจากน้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำตาลธรรมชาติร่างกายจะไม่ดูดซึมทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงนะครับเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับต้องบอกเลยครับว่าน้ำตาลในน้ำผึ้งเนี่ยไม่ต่างจากน้ำตาลทรายเลยนะครับปริมาณเทียบเท่ากันเลยครับร่างกายดูดซึมได้เท่ากันดังนั้นหลายคนนะครับที่รับประทานพวกเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าชาเนี่ยนะครับเวลาจะเติมน้ำผึ้งลงไปเนี่ยต้องให้ชะงักนิดนึงนะครับให้ตระหนักนิดนึงว่ามันเหมือนน้ำตาลทรายดังนั้นถ้าจะเติมเนี่ยเติมได้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ให้เติมเลยสามารถเติมได้แต่เติมน้อยที่สุดนะครับอาจจะแค่1ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็พอนะครับให้เราได้รู้สึกรสชาติของความหวานของน้ำผึ้งเล็กอย่างเล็กน้อยพอไม่ควรที่จะเติมเยอะๆ2ช้อน3ช้อนแบบนี้นะครับน้ำตาลพุ่งกระฉูดเลยดังนั้นแนะนำว่าน้ำผึ้งเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันไม่ควรทานเยอะครับต่อมาข้อที่ 3 น้ำผลไม้นะครับข้อนี้ก็หลายคนพลาดเหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำผลไม้เนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายก็ไม่ผิดนะครับน้ำผลไม้จะอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะครับ ดื่มแล้วร่างกายได้ประโยชน์แต่นะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเลยเพราะว่าน้ำผลไม้1แก้วเนี่ยนะครับน้ำตาลสูงมากๆเทียบเท่ากับเวลาเรารับประทานน้ำหวานเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะคั้นน้ำผลไม้ออกมาได้1แก้วยกตัวอย่างเช่นน้ำส้มเนี่ยเราจะต้องใช้ผลส้มอย่างน้อยเนี่ย5-6 ลูกเลยนะครับหรือว่าบางร้านเนี่ยจะเติมน้ำเชื่อมผสมลงไปอีกนะครับยิ่งน้ำตาลเยอะเลยครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานถ้าจะรับประทานผลไม้เนี่ยนะครับรับประทานเป็นผลไม้สดจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้กากใยด้วยพยายามหลีกเลี่ยงน้ำผลไม้ถ้าจะดื่มให้ดื่มแต่น้อยมากๆนะครับทานเป็นผลสดก็จะดีกว่าต่อน้ำตาลในเลือดของเราครับสรุปนะครับอาหาร3อย่างที่หลายคนไม่รู้เวลารับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้น้ำตาลของเราพุ่งกระฉูดเลยนะครับอันแรกเลยคือนมเปรี้ยวข้อที่2น้ำผึ้งนะครับก็ข้อที่3น้ำผลไม้นั่นเองครับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่นะครับแนะนำว่าให้ทาน3อย่างนี้แต่น้อยนะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงรับประทานเป็นอาหารอื่นๆก็จะดีกว่านะครับก็จะช่วยให้คุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับสมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆเอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับค่าสมาชิก50 บาทต่อเดือนใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ